บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้มีเงินเข้า สอง กลุ่มนี้ได้เฮทั่วประเทศ รับสูงสุดเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้อยู่ที่ 2,000 บาท ใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และข่าวดีจากทางธนาคารธกสค่ะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ให้สิทธิ์สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ใครที่เคยกู้ไปแล้วนะคะ วงเงินไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ก็สามารถทำเรื่องกลับมาขอสินเชื่อกับทางธนาคารธกสเพิ่มเติมได้ ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขหลักเกณฑ์แล้วก็วันเวลาในการลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ ให้สิทธิพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ และที่สำคัญทั่วประเทศเลยเป็นแบบไหนเป็นอย่างไร เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ วันนี้นันก็มีข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ พรุ่งนี้มีเงินเข้าค่ะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าค่าป่วยการของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ แต่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงิน 2,000 บาท ตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีรายการหักนะคะ ในส่วนของชาวพนักกิจของอสมด้วยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ บาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินนะคะคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะ พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะ เตรียมพบกับโครงการดีๆที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ทั่วประเทศสำหรับธกสนะคะ แจ้งข่าวดีผ่านเพจ บี เอ ซี Thailand สินเชื่อเงินด่วน สิบหมื่น เพื่อพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ สามารถขอสินเชื่อกู้ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ ซึ่งโครงการนี้จะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ซึ่งหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องนะคะว่าอ่ะขอสินเชื่อไปแล้วกู้ไปแล้ว ห้าหมื่น บาทจะกู้อีกได้ไหม ล่าสุดค่ะ สามารถขอสินเชื่อเพิ่มเติม และทางธนาคารธกสนะคะ เปิดเงื่อนไขหลักเกณฑ์ออกมาว่าสามารถขอสินเชื่อเพิ่มเติมได้ค่ะ ให้ได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แต่ต้องมีหลักเกณฑ์เงื่อนไขตามนี้นะคะ หนึ่ง ท่านต้องเป็นสมาชิกอสม หรือว่าอสสค่ะ แล้วก็ได้รับเงินเดือนค่าป่วยการโดยการโอนเงินผ่านบัญชีของทางธนาคารธกสในทุกๆเดือนค่ะสอง ท่านต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทย มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และต้องไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีด้วย สาม หลักประกันเงินกู้ต้องเป็นบุคคลนะคะ จำนวน สอง คน และต้องเป็นสมาชิก อสม และอสส ค่ะ จับมือกันมาค้ำ จับมือกันมากู้ได้ค่ะคุณผู้ชมสี่นะคะ ยินยอมให้กับทางธนาคารธกส หักเงินเดือนในแต่ละเดือนค่ะ เพื่อชำระหนี้ผ่านโครงการในทุกๆเดือนที่ท่านขอกู้กับทางธนาคารธกส ห้า มีประวัติในการชำระหนี้สินเงินด่วนกึ่งแสนนะคะ หรือว่าในส่วนของโครงการต่างๆที่มีการขอกู้ไปติดต่อกันทุกๆเดือนไม่น้อยกว่า สอง งวดล่าสุดโดยไม่มีการค้างชำระนั่นเองค่ะและก็เป็นวงเงินกู้รวมสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเงินด่วนคนดี สินเชื่อกึ่งแสน ถ้าหากมีการกู้ไปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ก็สามารถมาทำเรื่องขอกู้ได้เพิ่มเติมให้ได้รับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะและต้องเป็นสมาชิกฌาปนกิจนะคะ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือว่าฌาปนกิจอสมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมยินยอมให้ทางฌาปนกิจนะคะ ของทางอสมเนี่ยนำเงินสงเคราะห์ชำระหนี้ธนาคารได้ เมื่อท่านค่ะที่เป็นผู้กู้เนี่ยถึงแก่กรรมก็สามารถดำเนินการได้ เอาละค่ะ โครงการนี้จะเริ่มกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป แต่ที่แน่นอนพรุ่งนี้มีเงินเข้าร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ